สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมครับก็จะมาสอนทำเตียงใน Bedwars นะครับผมอ่าก็เป็นแบบ อ่าเป็นเตียงที่แบบเวลาเราทุบก็จะมีเสียงอะไรออกมาเนาะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ทำนะครับอ่าโอเค ก่อนที่จะไปรับชมกันนะผมฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกก็ให้เราครับผมอ่ามาจำพิกัดก่อนเนาะพิกัดเตียงอ่าจุดที่เราจะวางไว้ครับผมซึ่งของผมก็ เราก็ใส่พิกัดไปเลยครับผมอ่า เราจะใช้คำสั่ง test for block นะครับผมอ่ะ test for blocks แล้วก็ ใส่พิกัดไปให้ตรงนะครับผมอ่ะใช่ไหมลองเช็คเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคเมื่อได้ประมาณนี้ครับผมให้เราก๊อปคำคำสั่งตัวนี้มาเลยนะครับผมแล้วก็ หาจุดในการวาง command เล็กน้อยเนาะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำจุดวาง command เลย จังหวะนี้ก็ให้เรานำอ่าในส่วนของเตียงสีเดียวกันนะผมจากที่เราได้ได้ใช้ test for block ไปแล้วแล้วก็ นำ redstone อ่า comparator redstone torch แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมอ่าประมาณนี้เลย จากนั้นก็วาง command ไปครับผมวางตรงไหนก็ได้เนาะแล้วก็ วางคำสั่งจากนั้นก็ จะใช้เป็นอ่า ขีดขีดหนึ่งขีดแบบนี้แล้วกัน ลองปรับเป็น repeat objective delay สักห้าโอเค แล้วก็ลองวางเตียงดูครับผม อ่าวางบล็อกให้มันเต็มแล้วก็วางเตียงแบบนี้ แล้วก็วาง redstone comparator แบบนี้ ถ้าไฟไม่ติด ลองขยับขยายอะไรนิดหน่อย ตอนนี้ไฟไม่ติดแล้วครับผมก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับผมแก้จนกว่าไฟตรงนี้จะติดนะครับอ่าประมาณนั้นเลยนะซึ่ง ถามว่าไฟตรงนี้มันทำงานยังไงก็เวลาเราทุบเตียงผมถ้าเกิดเตียงตัวนี้ไม่มีผมไฟตรงนี้ก็จะดับแล้วก็จะทำให้ redstone torch มันติดขึ้นมานั่นเองก็แบบนี้เลยนะครับโอเคอันนี้ผมก็นั่งแก้มาหลายนาทีอยู่เนาะกว่าจะได้เออนั่นแหละก็อาจจะทำยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมจากนั้นก็วางมาเลยครับผมนี่วาง command block มาจากนั้นก็ จะใช้เป็นอ่า เทออ่าอะไรดี เทียวลาวแล้วกัน เทียวลาว แอด เอ ครับผม ทำยังไงก็ได้นะให้ข้อความมันขึ้นครับผมแล้วก็ตามด้วย round text เมื่อเราทุบเตียงสมมติเราทุบจากตรงนั้นนะครับผมนี่ นี่มันก็จะมีอย่างนี้แต่ว่าเราต้องการเสียงด้วยเนาะ เราก็จะใช้เสียงอ่าอะไรก็ได้ครับผมอ่าแบบเป็นเขียนไว้ เอาไว้ที่จากนั้นก็ จะใช้เป็นอ่า play sound ครับผม play sound mob dot นี้ก็ได้โอเคมาลองดูกัน ก็ได้อยู่นะครับผมแล้วก็ อาจจะใช้อ่าคำสั่งสายฟ้าด้วยก็ได้นะครับผมอ่า จากนั้นก็ให้เราเข้าผมเข้ามาที่แชทแล้วก็พิมพ์ครับผม ticking area เนาะ cycle แล้วก็ตามด้วยอ่า radius แล้วก็จะใช้ name อะไรก็ได้นะเราใช้เป็น command แล้วกัน อันนี้อันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถไปแก้อะไรได้อีกแล้วนะครับดูกัน เวลาเราทุบเตียงครับผมมันก็จะมีไฟฟ้าออกมาประมาณนั้นเลยเนาะก็มีแค่นี้ผม หรือใครอาจจะใช้อ่าคำสั่ง title ตรงนี้ด้วยก็ได้นะผมอ่า ก็ใช้เป็น title as a ก็แค่นี้แหละ แล้วก็ title นะครับผมอ่ะ title as a subtitle ครับผม โอเคผมเรียบร้อยครับแค่นี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ หรือใครจะเติมแต่งอะไรก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดใครมีอ่า command scroll ก็ อ่าสามารถปรับแต่ง scroll ได้ตลอดได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบกันแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ